OnePlus สิบ ที ห้าจี เปิดราคาในประเทศไทยเริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มทุกความแรง ด้วยพลังการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ชิปเซ็ตตัวท็อป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และหน้าจอ Fluid AMOLED ลื่นระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Sony เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Sony Xperia ไฟว์ Mark โฟร์ โทรศัพท์มือถือเรือธงจอเล็กอัดแน่นด้วยหน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว และชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง กับกล้องถ่ายภาพ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส บอดี้กันน้ำ ไอ พี หกแปด ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
There are many kinds of speed.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือในต่างประเทศก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง OnePlus สิบ ที ห้าจี นะครับ เข้ามาอีกหนึ่งรุ่นด้วยกัน โดยวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ OnePlus สิบ ที ห้าจี เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่อัดแน่นในเรื่องของสเปครอบด้าน เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการ มาของหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะ ให้สีสัน หก ให้สีสันที่ดีนะครับ สิบ บิต เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานตัวนี้เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ให้ แรม มา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และก็จะมีในเรื่องของ รอม สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ แรม สิบหก กิก ด้วยนะครับ ให้เลือก แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็วมาก เร็วมากๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ชาร์จ สิบ นาทีเนี่ย แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแล้วนะครับ การถ่ายภาพมาพร้อมกับกล้องหลังครับ สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล OnePlus สิบ ที ห้าจี นั้นจะมีให้ Pre-order ในประเทศไทยแล้วนะครับ สองถึงแปด กันยาซึ่งเปิด Pre-order ไปแล้วเนาะ และคนที่ Pre-order เนี่ยก็ได้รับของแถมเป็น เอ่อ OnePlus สิบ ที ห้าจี อี วี พี God นะครับ แล้วก็เคส OnePlus สิบ ที ห้าจี Glass Case นะครับ อยู่ที่มูลค่า แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เอ เอส Online Store แล้วก็ Shopee ที่สามารถไปจับจองกันได้นะครับ ราคานะครับ OnePlus สิบ ที ห้าจี RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะสีดำนะครับ ส่วน รุ่น แรม สิบหก กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีเฉพาะสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่มาฝากกันสำหรับแฟนๆ OnePlus
I'm on my
ล่าสุด Sony นะครับได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Sony Xperia ไฟว์ Mark โฟร์ โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นเล็ก ความโดดเด่นในเรื่องของกล้องด้วยนะครับ Sony Xperia ไฟว์ Mark โฟร์ จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดจอที่มีความเล็กนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทั่วไป สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ และตัวนี้เนี่ยจะมีความคมชัดของความสว่างหน้าจอเนี่ยมากขึ้นเทียบเท่ากับรุ่นเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนของสเปคจัดเต็มมาสมกับเรือธงครับ ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วนะครับ และการชาร์จไร้สายก็รองรับด้วย รุ่นนี้ยังมีระบบกันน้ำกันฝุ่นนะครับ มาตรฐาน ไอ พี หกแปด ได้เสริมความแข็งแกร่งด้วย Gorilla Glass Victus โดยจะรันอยู่บนระบบ Android สิบสอง ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มานะครับ และได้รับการอัปเกรดนะครับ Android สิบสาม ในเวอร์ชันใหม่ในอนาคตด้วย ด้านการถ่ายภาพครับ อันนี้เป็นจุดขายของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะ ขอให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอส ดี อาร์ นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และในเรื่องของการนำมา slow motion นะครับ ในเรื่องของความละเอียดก็ถือว่าดี ถึงยังมีแอปพลิเคชันตอบตอบโจทย์ต่อการเป็น creator อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Videography Pro นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบระดับโปร ถ่ายปรับแต่งตั้งค่าต่างๆได้อย่างอิสระนะครับ ในส่วนของความบันเทิงก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ โดยจะมาพร้อมกับลำโพงคู่ รองรับระบบเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ Reality Audio นะครับ Dress Ultimate นะครับ แล้วก็ แอล ดี เอ ซี พร้อมกับช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลด้วย Sony Xperia ไฟว์ Mark โฟร์ เปิดให้พรีออเดอร์ในต่างประเทศแล้วในตอนนี้นะครับ อยู่ที่สาม อ่าขออภัย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เริ่มจัดส่งนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคม ส่วนวางจำหน่ายในบ้านเราหรือเปล่านี้ต้องรอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่า เซเว่นชิค ที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง สี่จุดเก้า เต็ม ห้า คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย